สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาขับรถชมวิวชมบรรยากาศทั่วๆไป ตามถนนเลียบชายหาดพัทยา เริ่มมาจากพัทยาเหนือ แล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ตามคุณรตีไปเลยนะคะ ไปกันค่ะ